ชาธิปไตยประเทศไทยเสรีไทยเฮามีของดีทั้งสามสถาบันคำว่าชาติหมายถึงพลเมืองผ้าขาวผ้าเหลืองหมายถึงศาสนาผ้าสีน้ำเงินหมายถึงองค์พระมหากษัตริย์สามสถาบันเป็นสมบัติของไทยให้ฝักใฝ่ยินดีสามัคคีกลมเกี่ยวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเมืองไทยเฮาจังสิโหงเด้อลุงป้า โอละนอ นอ ผู้ฟัง เอ๋ย เอาหันนี้จะดึกแล้วเว้ยบดึกมาแล้วเว้ยดึกแล้วเว้ยบดึกมาแล้วเว้ยดาวสั่งกะเสงยกุสโลกะเสโอยไปฟังเดินจะไปเบาล้อว่าแม่นสิลำเอาละคะแนนทางใดไม่ว่าเอาละคะแนนทางใดไม่ว่านี่เดินนายนี่สุทินสมสมาลำใดลำดีขึ้นมาบนเวทียืนตรงองอาจพอมีตั้งละขยาดอึกอักอัดตันบ้าผมละกะคุณในใจคิดว่าเดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวดูซ่อมดูถ้าไปดูฉันดูเจิงจะเกินแต่แห่งว่าหลังเราหรือก่อนสิมาแข่งมาวันหรือมาโศกมาตีขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวดูโลใดจังนี่ว่าคือหมอนยังไปเข้มแก่นหมอนลำสิมากโลกมากทำมาทั้งใดดึกโลดขอนั้นเดี๋ยวพระคุณนั่นโปรดยาจงยายอมโคสินี้เมื่อนอนละหมอนลำบ่มวนนี้เมื่อนอนละหมอนลำบ่มวนเอาเจ้าเอาไปกันลำถูกทาสู้ทิ้นหน่อยนี่ก็บ่ได้ว่าขันสู่ซ้ำมืออยากให้เลิกกินเดี๋ยวไปขันมากินไก่บ่วันแต่สินใหญ่อยากให้ทอผู้เขาบ่เคยเห็นไดโนเสาร์เป่าแค้นติลูก เพราะท่านใดที่ให้กูนั่นบ้าเด่นดอผู้เขาเขาเช่นว่าตัวเราไม่กว่าคนดอขอดังเดียวอย่ามาเบิ่งไก่มันกัดเด้นี่ ท่านเดี๋ยวที่จะสอนยามบอกว่าสีหนาสีธรรมเสียจีลินยาหมอนลำบุญใหญ่ดาเด้อนางดาก็ย่อมไม่ดาแต่จะให้เกินคนอย่าไปรบไปก็มาเสียนแนวบ่แม่มันถึกเสียนแม่แก่เลือดขึ้นถึงตาหรือบักหมูบักหมาเสียมันลายญาติเฮานี่ก็ลูกนักปากคนหนึ่งคือกันเราไปไปมาบ่โลละที่ผมว่าสู้เทนเตรียมมาพอทุกอย่างเกี่ยวกันลำมันต่างกันมากเด้อนายผู้ลังคนคอนไหลละพ่อลำดินโลดผู้ลังคนมากโจทย์สัตว์นำรัฐเพื่อทางลายก็เลยผู้เสือเสียงดังดงผู้ลังคนเขาขาจงทางแหลกหัวที่ดึกเข้ามาแห่งดีเสียงดังปานคองผู้ลังคนกับพระห้องขึ้นลนท่านลำดึกมาแล้วเนี่ยตะมูลปานห้ำเสียงเปเสียงเปเสียงมาเลเวงบาละเวระวังเวงบางเสียงนั่นนาเสียงนั่นละมาเลงแข่งขาละบานสั่งเฮามาผู้จังผมนินนาพอดีดอกขั้นลำดึกนั่นนาเข้ามาแห่งจะไปน้ำมาลงจนแก่งมิตรแห้งขึ้นนาบะมีเลยตังจะบ่ฮ้อนแห่งจะไปเสาเขาเลงก่อน ขันว่ามาหอดก่อนนี้คิดหอดอีพอเปก็อีพอขนเด้อพี่น้อง ขันล่ำตกว่าบ่ได้เสียงปีปิ้วว่าท่านมากหลายมันต่อไปมาเด้อพอเปเอ้ยพอขนเอ้ย แม่เรื่องก็คือกันพอมีก็คือกันเด้อบาดเดียว เอาห้านี่พระเจ้ามักมามานำมันเจ้าท่ากันแม่นเจ้ามากซาเลยสบายเจ้าหูกันเจ้าละมากหูไปคอยหาคือกันเจ้าเป็นขันละสุทินเป็นถวยเจ้าเป็นขันละสุทินเป็นถวยว่าทางเจ้าไว้ว่าทางไฟกสิดันนะว่าทางเจ้าหาว่าทางไฟกสิเดหันแม่นทางเจ้าไปคอยยางน้ำหลังสร้างหัวเจ้าเป็นอย่างละบ่หามตามแต่จุดบังเดอยาแวอีตูน้ำเตยหันทางเจ้าเป็นไทยไฟก็จะเป็นปูเฒ่าไพ่พิษมากก็สิเว้านั่นนะบ่ยังเต็มมัดตาให้นั่นนะบ่โดนอภัยสมมาละบายว่อนนบนอบท่านโจเป็นผีปอบข่อยจะเป็นหมอถ้ำที่เอาแสปากกันไปขับบ้านนี้ที่สองให้นั่นนั่นละบ่รินั่นนั่นละมาละแลนลงทมขี่แตกเป็นสายเอาเป็นกำสารโซทินมวันน้ำมาดิปะ โอ้ยจะแม่นลูกเต่าพร้อมใจเนาะพอเนาะ อีพอบ่โยลูกเต่าก็ได้ปีบได้เฮ่ให้อีพอแล้วเด้อพอเอ้ยบัดเนี่ย ครับผม โอ้ยคิดหอดหลายเนาะพอเนาะ มาเด้อ มาเด้อพอเปเอ้ยบัดเนี่ย ข่อยมาคิดหอดเสียงปีบเสียงเฮ่เจ้าเทเด้ มื้อนี้ตูกเต้าเล่าหลาน ได้ห้องได้ปีบได้เฮ่สมใจเจ้ามักแล้วล่ะพ่อบัดเนี่ยไป เบิ่งส่งเพิ่นสิมาเขาอยู่น้ำลูกน้ำเต้าแล้วล่ะมีแต่ผู้มวลผู้หาวผู้ยินบัดเนี่ย ขันมาฮอดแล้วก็ให้ลูกเต้าเพิ่นเหตุการณ์เหตุงานหยังก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อพอเด้อผู้ใดเป็นข้าราชการก็ให้เพิ่นได้เลื่อนขั้นเงินเดือนผู้ใดเดินทางไปไกลไปไกลก็ให้เพิ่นมั่งมีสีสุขอย่ากินอย่าขาดอย่าได้บกขาดถุงเงินให้เต็มเป๋าอึ้งตึงสุคนสุคนเด้อพอเด้อสาธุคุณพ่อคุณแม่ เอาห้านี่เขาดึกแล้วเจ้าแล้วเจ้าภาษาเขาเรียนก่อนเขาเจ้ามักบ่มานำมันเจ้าท่าเจ้ามักบ่มานำมันเจ้าท่ากันแม่นเจ้าเนี่ยละแม่นมักซาเลยสบายเจ้าหูขันเจ้าละมักหูไปคอยหาคือกันเจ้าเป็นกันละสุทินเป็นถวยเจ้าเป็นกันละสุทินเป็นถวยบ่ทางเจ้าไว้บ่ทางไฟเขาสินันนะบ่ทางเจ้าหาบ่ทางไฟเขาสิเดหันแม่นทางแม่นเจ้าไปคอยยางน้ำหลังตั้งหัวเจ้านี่ละแม่นเป็นอย่างละบ่หามตามแต่จุดนั่นหน้าเมืองเด้อยามแวอีตัวน้ำเตยหันทางเจ้าแม่นเป็นไพ่ไฟนั่นแล้วก็จะเป็นผู้เฒ่าไพ่พิษมากก็สิเว้านั่นนะบ่ยังเต็มบัตตาให้นั่นนั่นรูปไพ่สมมาสมมาละไหวว่านบนอบขั้นเจ้าเป็นเยละแม่นผีปอบผีปอบผู้จะเป็นหมอถ้ำสิเอาแสแม่นปากกับพระคาบนี้ตีซองไผนั่นนั่นละบ่ดีนั่นนั่นละมันแล่นลงตรงแล่นลงตรงฉีแต่เป็นตายเอาเป็นคำแต่ละสู้ทินบ่ไหว เอาห้านี่เดือกมาพ่อได้ละแม่นปันนี่ละพังก่อนลำยาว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 ยาวยาวลำยาวยาว โอ้ยเสียงใหญ่กับเสียงใหญ่เปิดสูแนวนะครับโอ้ ครับผมมาเด้อพ่อคนพ่อเป๋เอ้ย หู้เหี่ยวได้ซ้ำเนี่ยก้อย <laughs> เอาห้านี่ดึกมาพ่อได้ละแม่นปันนี่ละพังก่อนลำหมอแค้นไปเอาเงินซะก่อนได้เนี่ยหมอแค้นกับบ่มื่นตาทำได้เด้อเนี่ยขัดซัวมื่นตาเนี่ยบ่มีหมองไว้หมอแค้นคอย ไป ห้อยหอมเซ่อๆก็จะสิหวงไรเถอะเว้ย ปาดผู้สาวเขินอะไรได้บัด เอาห้านี่ตึกมาพ่อได้ละแม่นปันนี่ละฟังก่อนลำยาวลำยาวลำยาวยาวยาวลำยาวยาวยาวเช่นบ้าพ่อบ่ดังกล่อมกล่อมหูคิดหอดสุดละคนละบ่ท่านเน้นคิดหอดสุดละคนละบ่ท่านเน้นละเฮ้ยเด้อพ่อโบซาความมาละว่าไว้ใจห่อนดึกดึกห่อนดึกดึกขอจะเฝ้าหนีเมื่อนอนก่อนผมเด้อพ่อดึกดึกขอจะเฝ้าหนีเมื่อนอนก่อนผมเด้อแม่อีเดีจังจะมาแนวนั้นจังเอาเป่าเจ้าเป่าละบ่เช่นเจ้าเป่าเป่าเจ้าเป่าละบ่เช่นเจ้าเป่าเอาปากคำตะวันเราใส่เสียงแค้นปากคำตะวันเราใส่เสียงแค้นสุดไล่สวัสดิ์ลมหลูกลมหลูกลมหลูกลมเอาหลันเด้อไม่แขนนนโตคนตะวันเสียงหอยจางหองฟ้าปานปะละกำไฟแขนหนูฟ้าปานปะละกำไฟแขนหนูเสียงพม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 เพี้ยนเพี้ยนตึกตองดังตุ่มบะคือนั่งตุ่มบะคือนั่งตุ่มบะคือใส่ตุ่มปีคือน้องรวมแต่ไปขาไปใส่เตียง มาเด้อพ่อเปียเอ้ยพ่อขนอยู่ใส่น้อแม่เรื่องก็ดีเด้อเมื่อนี้ลูกเต้าบ่ได้โศกได้เศร้าแล้วเด้อยินดีหลายเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อมาเบิ่งกองบุญกองท่านลูกเขยลูกไส้ลูกสาวมาพร้อมลงปมมือเหตุบุญกุศลสินท่านให้แล้วสมใจเจ้าสุยางแล้วบัดนี้พ่อเอ้ย มานี่คอยสิล่ำนิทาน นิทานนี่อีพ่อเป๋เรามากมักนิทานหยังเรื่องผาแดงนางไอ หันล่ำนิทานนี่บ่ได้ว่าสันยึกว่าสัน เจ็บขาได้แม้แต่ว่าห่างยึกฟ้อนยุกเก้าอี้มาคือถอนเล่าคักเลยไปสมมติให้คุณแม่ฟ้อนยิ้มงามๆเป็นนางไอเด้อ อันนี้เป็นพีผาแดงเด้อพอเด้อขออนุญาตเด้อไป ไม่นะ ให้แผนกเสิร์ฟน้ำสิ ตายเถอะละอาจารย์มือพินข่อย กินบ่หนีค่อยแข็งคักๆข่อยว่า ข่อยมาห่วงหมอข้าวต้มท่าน เอาห้านี่จากเก่านอนดละแม่นนั่งนะบ่ดังในใจจริงการนิ่งน้ำดละแม่นผ่านดีที่บาบาพงพูนหัวใจบนดละแม่นบนแต่ละวนเวียนชิดฮอดได้วันเด่นดละแม่นขอบเขาความเขาที่บาเท่าหางนางพอเจ็ดนั่นตรงปะสกีตาผาญาขอมแม่นบินแต่ละบอมมีทางดูดูดูเดือนดละแม่นตมมาละพ้นมาฝ่าไม่ไอ้นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อไอ้นั่นนะบ่นั่นนะนั่นนาสังวันนั่นนะไปใครด่าอยู่ของตอนนั้นแล้วนั่งผ่านพองผ่านต่อมาหนีนั่งว่างมาเรียกเห็นเดิมพรพรพรจะหนีเมื่อสาขยับมาฟังเมียนก่อนหน้าสั่งหนีไปเอินหนีไปไก่ได้แม่นเงินบาทเงินไปไก่ทั้งปากคูโบนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อโบนั่นนะบ่นั่นนะนั่นนะตอนนั่นนะนั่งหนีนั่นลานั่นละบ่หนีได้หนีไปหันขันหยาบนั่งกันหนีได้ละแม่นไปไก่ขุนตั้งทั้งจิตท่านผลไม่มีสมคนเปลี่ยนแจทั้งจังแกงได้ละแม่นของขาของขามาเล่าลูกอ่อนสอยนั่นเด้อจังหอมเรียบร้อยเรียบร้อยขอยเจ้าว่ามาเห็นนั่นแล้วอันขยำแต่ละหลอนส้มใส่รังเดิมส้มเพียส้มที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 สมควรมานแมน เป็นจังหวะแมนถ้าย้อนแทนเห่าเลี้ยงลิ้นให้ขาหยาบเป็นนั่นแล้วหามาไหลเล่นที่พระดำกันลีไรให้เด้อบ่มันไหลลงมาลงมาคือบันทาน้ำมาไหลมันขับประเด็นทางด่างยางเห็นขับประเด็นทางด่างยางตอนนั้นหน้าร่างหนีแนมแค่ข้างแทนใดตอนไปพญาขอมเปิ้นพัก เดี๋ยวนี้พญาขอมมาอยู่บ้านน้องจิกมาอยู่บ้านจิกน้อยเนี่ยแหละพญาขอม พอพญาขอมประกาศ บอกว่าเราสนมเสนาทั้งหลายเอ้ยเฮาสิจูดบั้งไฟได้ป่ะเนี่ย บั้งไฟไผขึ้นสูงมื่อนี้สิได้เป็นเจ้าของเมืองบ้านจิกน้อยมื่อนี้ไป ปาดนางสนมมามีแต่ผู้งามๆแท้เสียสีส้มผู้ก็งามเสียภาษา อังสกิตโตซี่กับโตเคใหญ่ๆก็งาม เสียสีสมก็งามโอ้ยสีไล่ดีมันงามกูหมู เอาห้านี่เพราะนั้นแล้วพระย่าความได้ละแม่นบอกสีบอกสีนี่เป็นทางนางตอนนั้นแล้วกับพระนี่แนมขางขอขอบคุณหลายๆคำพีครับเห็นพญาความได้ละนี้แนมขางแนมขางบ่ดังได้ตอนไปปากกาศบอกแม่นบอกไว้ปากกาศบอกได้ละแม่นบอกแบบพระดีห่างทางเมืองเป็นเดิมพอพระเดียงคำสารบอนก่อนมาเบาจ้างเศร้ามากก่อนละฟังกันโลเรือเห็นนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อแต่ ว่านั่นเด้อนั่นเด้อเห็นนั่นหน้าแต่ก่อนบอกเบืองบอกเบืองเห็นได้ว่ามาพญาหอมเพิ่นจังเก้าเด้อละแม่นบอกว่าละมุมหมูเสนาผ้ากันแหนมเด้อละแม่นกันเนกันเฮกันเนกันเฮละลอหลวมไฟบางจังหัวมากกันละเพิ่งทั้งทางใจเสียงนั้นนาทีของท่านโกม ทำตัวบดังตอมผมหูเสียงนั้นแล้วเสียงโมเซิงเสียงโมเซิงบดังกองลั่นมาเสียงขยับด้านแมนตวงตามต้นตาท่าทั้งดังเก่งจังขยับตรงสับซ้ำตอนสอนแดนเสียงนันเด้อนันเด้อนันเด้อเสียงนันนานันนานันนามันดังเจียวจ่อยเสียงไปวังมาหินนั้นแล้วอันขยับเป็นขยับแบดบันโกปาขันขยับด้านมันลุงก็เสียงนั้นทางจีนเห็นเด้อพอมันเป็นเร็วลันเสียงแค่ดังเกมเย็นดังกลด้านแห้งเสียงของเสียงของเขาตีเขาว่าเสือเขาโอโมเสือเขาโอ ขอละเด็ดขนเจ้าจักโก
น้องเจ้าจัก
ขอละโทขนเจ้าจักถวย
น้องเจ้าจัก
หวานจ่อยๆก็ตัวปากล้านทราย ตากมายายขันละไส้ให้ครู
ยายหลานชายให้
ขันบ่ครูตัวข่อยบ่หนี
พ่อกูโตข่อยบ้าน
บ่ได้เบียสร้างตัวข่อยบ่หนี
เบียร์สั่งเบียร์ข่อยบ่นี่
ตายเป็นผีก็สินำมาหลอก ออกจากบ้านก็สิบ้านดินน้ำ โอ้เฮาโอโพเสิงเฮาโอ ไทยเฮียนนี้ไปใส่มีดมี ไทยเฮียนนี้ไปใส่มีดมี ผู้อยู่หนาหันไปใส่มีดมี บ่ค่อยเห็น มูเจ้าอักสีกันติดคือวางสันเอาชักสีกันเถลือได้เสียงนั้นแล้วพระละบันเด่นเนียงยังยังเสียงคนเขาเสริงเสียงดังมันก็ประเสียงเสริงทงใส่ไอ้นั่นนาละโมคนไทยไตให้แต่โลดงไตโลคนพาญาขอมแม่นผากาดได้ละแม่นบอกดมประสงค์ทันเชียงขีดเห็นเด้อพอมองมันไม่มีพากันแห่บางก็ล้อมล้อบางล้อมล้อบางล้อมล้อบางละบางเกมดันบอลด้านนี้บางจะละมันเป็นมันงอนมันงอนลอย เอ้ยสารเพียงเสียงขอบเสียงขบดินได้มาไปพระเท้าแดงแม่งกาได้เร็วดัดลงมาเห็นนั้นเดี๋ยวชีอาชาได้แหลนซ้ำปันมามันเห็นได้ละแม่นมันห่องมันห้องผู้ของบางทีที่นั่นเด้อดาบหนีจากนองทางนอบดินได้มาไปพ่อแต่ถึงแม่นไปไม่พ่อแต่ถึงได้ละแม่นไปไม่มาลังเส้นซ้ำเห็นเด้อพอลมพัดหน่วยเนียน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 ด้านตีไฟใหม่จังตีลมตองลมหนองดังคืนเสียงดันนาสะเกินดูกองตัวของปานมาปูถาดถี่กันโอ้ปูสาดนั่งดีแต่เด้อ จังสี่เด้อพี่เด้อ แต่เว้นสิหอมกินแป้งอยู่ได้อพี่ บัดเด็กมาเจ้าน้อยนี่มันสิจักจิบกินไปฮื้อกินแนวนั้นกับบ่ฮู้คือกันเด้อบัด นี่พอมากินเตา
ผู้อยู่ใต้ห้านเต
เอาห้านี่พี่ผาแดงพี่ผาแดงป้าที่ผาแดงมาใส่แว่นตาโกเนี่ย พี่ผาแดงด้านแม่นจางบ่าวจางปลาเร็วเห่าเล่งลิ้นไปนั่นแล้วพ่อแตงมาด้านแม่ตลอดสิละเด่นนำเร็วกับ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 เร็วกันละเร็วกับเร็วกันละเร็วกับมาเลียนเร็วละเด่นทำบันมาเสียงมันเห่าเสียงเงาเข่าใส่มานั่นเร็วขยับขยับขยับเข่าไก่รวมดันเด่นดินพ่อไปถึงเป็นบางเบี้ยงด้านแม่นผู้เศร้าผู้เขาละทีเห็นนั่นเด้อมอเดียนในที ในที่บันมีก่อนเขียงจังบาเดียงด้านละแม่นเป็นขอเป็นขอย่อเอาบโลเรื่องไปนั่นนาเซโลเลิกเสริมเลิกเสบเด่นไหนวำไปลมไปลมมันละลมนั้นดมสละลนทัดทันพระฟังเอามันมวนที่นั่นเด้อจังยังควรด้านละแม่นอยากสอนดินไหนโอ้ยข่อยมาสะออนผู้ฟ้อนเถอะได้เด้อนี่ ฟ้อนจะไหนมิตรผู้ฟ้อนงามๆโป๊บเมื่อให้เจ้าของเจ้าบ่าวเนี่ยเพียงผู้ที่เป็นเศรษฐีเนี่ย แต่ว่าฟ้อนไปฟ้อนมากข่อยบ่รับประกันเด้อมือไผสิแกล้งถืออีหยังผู้ใดก็ได้ <laughs> มองนี่หมอลำบ่รับผิดชอบพะนะ เอาหานี่เพราะนั้นแล้วถ้าถึงเวียงบังตังลงมงหาจังไปนอนเดนแม่นนอต่างนอต่างนอลังต่างพาเท่าพาแดงเดนแม่นนอฟ้านอฟ้าประจนไต่ดอนางบอกนั้นแล้วที่ชีกับเป็นมาแข่งเดนแม่นไปบังขิมรอไปหลวงบังดันเดอสิก่อนเมียนอนเมียนอนเตากอมสองทางข้าจะนอนเฮียงข้างพารังเป็นโคเป็นนันเดอนันเดอนันเดอเป็นนันนะพนันนานันนาตอนนั้นนาเสนีไปนาไปนาหินเดาวางไปพวงข้าจะไปหอมชื่นใจเอ่ยพวงข้าจะไปหอมชื่นใจเอ่ยกินมันเชยจะรับมาผัดแทนบรมมาขับลมพัดลมเบลมปัดลมเสบได้ละเด่นยังก่อนตอนนั้นเด้อสินอนแนบข้างแนบข้างแน่นหน่อยต่อไปพ่อแท้ถึงผ่อนแจ้งผ่อนนั่นแม่นกอดเกี่ยวร่อนคู่กองสองร่อนทั้งสองนั่นแม่นนี่น้องยังน้องกอดกันกลมเกี้ยวบ่ได้สมแม่นไพ่หน้าไพ่หน้าน้ำนางกับว่าตอนนั้นหน้าผ้าแดงนอฟ้านอฟ้าน้ำเบาเดียวสองบอกนั้นแล้วที่กับน้องกระสูงบันแมงสมมากคือคอยแต่ว่ากับแม่นนำพานำพาจองดึงเอาไว้สินี้ไปใดทางใดกันเทียนนั่งจีหนีแม่นบอกเดียมปากแยงเขียนใดต่อมานั่งนั้นแล้วยังใดก้าวนั่งนั่นแล้วจะละแม่นได้ก้าวบอกเชิงสนจะละแม่นมาขาขายับก่อนลงมาลงมาฟังดินที่บาสิมีไก่ห้องวันดองเข่าใส่เข่าใส่เปรียบนันนา แม่นยังคือยางน้ำกลนกันเลยลายลายชนะวะเนี่ย จ้าใส่แล้วเพิ่นเติมน้ำหลายเจ้าภาพเลี้ยงดีเนาะพี่น้องเนาะโผงเงียวเต็มจะได้ขึ้นไปเป่งออก เงียวกับนางเบิ้งเนี่ยเด้อ หมอแค้นเป็นห่วง นางพิษบองบาสิวามาคือคนแถนอมาคือคนแถนอบาสิวาย เอาฮะนี่เพราะนั้นเดียวถ้าถึงเวลาโดนลงมกหาพาย่าหอมด้านแม่นหนอฝ่าหนอฝ่าแยงต่างโดยด้วนบอกนั่นนาให้เสพล้วนลวนล้วนล้วนบอนไปวาดีบอกให้จูดแม่นบังไฟร้องเมืองเทียงนี่แข่งกันเสียงการพอไว้ถึงด้านแม่นเวลาเวลาแข่งกลางดูบางเจ้าไฟบางรอเราเขาท่าจูดกันหน้าไปขึ้นทั่วฟ้า ปาดบังนี่มาขึ้นสูงเถอะบัด เพราะแต่จูดนั้นไม่ยังตื่นบังไฟตีเมียขออนุญาตเด้อขันผู้ใดเหี่ยวหยอดก็ได้อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมขี้ขี้ขี้กากอย่ากินปากผู้ขาให้กินปากสาวมารับผู้ยิ่งพุทธสาธุ เอาฮ นี่พ่อแต่แข็งเนี่ยละแม่นโจดเกี่ยวใส่เพียงเสียงพอเสียงเด้อพอเสียงหงเสียงร้องบอลกองเขานั่นเขาจุดบังป่าบังไฟไหลเลียงจุดตันนั่นละพาเดียงบอมใบพอนใดเห็นไตตอนไปเอาของพี่เอาของพี่แม่นผาแดงได้ละแม่นจูดบังเอาของพี่ได้ละแม่นผาแดงได้ละแม่นจูดบังบ่ล่องเบิ่งตอนไปบังไข่เขาได้ละแม่นคือใครคือใครจูดไปขึ้นป่าพอถึงเวลาได้ละแม่นนอนนี่นอนนี่บ่ถึงเขาต่อของผาแดงได้ละแม่นนอฟ้านอฟ้าดังต่ำตัวปางบังไฟของพี่ผาแดงได้ละแม่นอยู่ตั้งแต่ตุ่มความบูนพอมีคนได้ละแม่นไปหาผ้าเพิ่นเดินแดวถึงเวลาได้ละแม่นน้ำแก้วน้ำแก้วเพี้ยนไปจังได้ในน้ำตาไหลพังเทแท่ผสมขางเจ้าห่างคอย บังไฟพี่ผาแดงบังน้อยๆมันแตกกลางอยู่กลางลำนอนบ่สมนำนางปานนางไอข่อยมาผู้งามแต่น้อ พี่ที่ใจเพ่พังหำขานิ่งแต่น้ำนองเอากินอยู่น้องพี่แม่นเขากี้ปันนี้พี่สิกินกะซ้ำบ่สมงอยดังผาไทยปาดพี่ผาแดงข่อยมายืนกลางๆตัวเนาะบัดนี้ นางไอเอ๋ยไอนี่บ่ขาดได้สมดังมาโนหมายนอไอนอ บ่ได้เป็นแฟนกันวาสนาบ่น้ำอยู่ ย่านแต่ไปยืนให้ อยู่ใส่นอ คิดหอนอุ่น ว่าไอ้คำเอ๋ยว่านางไอ้คำเอ๋ยพี่สิกลับขึ้นบ้านผา แดงนอบอนอยู่ย้อนว่าบังไฟพี่แตกผานั่นเรียบลอยบ่สมแม่นว่าดังไม้พี่สิขึ้นไปบ้านสร้างแล้วมาเขาก็ยึดเอาไว้ โอ้ยข่อยบ่อยากให้ดอกแต่ข่อยบ่ให้กับผู้ให้บ่แห้งเลย โอดเอาเด้อ โอ้ยมาคืนหอดแม่กูได้เนาะ ว่าไอ้เอ๋ยพี่นี่คิดหอดน้องขายุ่งอยู่บ่มีหายอันพี่ไส้หนีไก่อย่าห่วงอะไร เด้อทางนี้ปาดนั่งสนมนั่งไอมาโหดไล่แท้เฝ้ากินนะเจ้าแล้วบ่กินก็เตะกลางพ่อเด้ ไปนอทางนี้วาสนาพี่ทำสั่งบ่สมนางคิดฮอดไอ บ้านแห่งอยู่นอกฟังไก่ วาสนาบ่ได้สอนขอนอนรวมกันความเตียงเบิ่งก่อนเด้อบอลจังสีก็เป็นตะบายเทนนอควยอุปูปีโอ้ยนอ วานาไป ปาดบัดเนี่ย พี่ผาแดงคือสิมีแห้งอยู่ดอก เอาฮานี่เพราะนั้นแล้วก็จะกลับขึ้นมาละเข้าสู่เวียงวังตั้งซ้ำหนองได้ละแม่นเลี้ยวลาเลี้ยวลัดนี้ไปไกลห่างนี้ไป